สวัสดีครับพบเจอกับช่อง King Life 2018 อีกแล้วนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยกับคิงได้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้อนรับเข้าสู่ King Life 2018 นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมโตเกียวพลาซ่าค่ะ อยู่แถวแถวโซนหทัยราษฎร์นะคะ เดินทางแบบง่ายๆเลยก็มาที่เรียกง่ายๆว่ามาเส้นหทัยราษฎร์นะคะ อยู่ติดกับตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคะ แล้วก็ตลาดสุวรรณเกลียวทองก็เคยรีวิวแล้วนะคะ ในอีกช่องหนึ่ง ของน้องคิงเหมือนกันนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ใครที่เป็นสายช็อปสินค้ามือสองนะคะ แนะนำค่ะว่ามาที่นี่ได้นะคะ โดยจากภาพที่เห็นนะคะ ก็จะเป็น โดยมากจะเป็นของใช้นะคะ อุปกรณ์ใช้งาน แล้วก็ พวกภาชนะต่างๆนะคะ ภาชนะทำครัวนะคะ จานช้อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์มือสองจากญี่ปุ่นนะคะ อย่างเช่นแบบ พวกรถจักรยานนะคะแล้วก็
นานุมะ ดานุมะ
จักรยานล้อเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลานุมะ
อันนี้คุณพ่อก็ถ่ายรูปให้ดูนะคะ
นานุมะ
น้องคิงระวังชนของนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะ ถ้าเกิดโซนนู้นก็จะเป็นโซนรองเท้ามือสองนะคะ เสื้อผ้ามือสองก็มีอุปกรณ์ของใช้มือสองก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูกันนะคะ เดี๋ยวน้องคิงกับแม่จะพาชมนะคะก็โซนนู้นจะเป็นโซนรองเท้ามือสองนะคะ เดี๋ยวไปดูรองเท้ามือสองแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นอะไรนะ เป็นกระเป๋าใช่ไหมที่น้องคิงบอกไปดูซิ
กระเป๋าจานอะไรของต่างๆก็มีของเล่น
ไปดู ฝั่งนู้นเป็นของเล่น
เท้า
น้องคิงจำได้เหรอ
จำได้
ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ้วยโถเซรามิกต่างๆนะคะ อันนี้เป็นรองเท้ามือสอง เป็นรองเท้าที่แบบ ทำความสะอาดมาพร้อมขายเรียบร้อยนะคะ ก็มาเลือกชมได้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้สินค้ามือสองนะคะ ก็อาจจะได้เจอของคุณภาพดีๆที่นี่ก็ได้นะ ค่ะ เครื่องมือช่างค่ะเดินไปลูกอย่ายึกยักมากนะครับ คิง อันนี้เป็นรองเท้าบูทเด็กนะคิง น่ารักไหม ร้อนเนาะไม่เหมาะกับเมืองไทยใช่ไหมคะ ตืดตืดตืดนะคะ รองเท้ามือสองก็จะมีแบบ มีทั้งรองเท้าสำหรับคนทำงานนะคะรองเท้าผ้าใบก็มีนะคะอันนี้ราคา 80 บาทคู่นี้80 บาทท่านผู้ชมสวยดีคู่นี้แม่ชอบนะคะ แต่ว่าก็คงใส่ <laughs> แม่ก็คงใส่ไม่ได้เพราะว่ามันร้อนนะคะ อากาศอาจจะไม่เป็นทรงที่ไม่ได้เหมาะกับ อันนี้ก็เป็นแบบพวก
รองเท้า
ตุ๊กตาต่างๆเนาะ ไป โซนนี้ก็เป็นโซน หนึ่งโซนค่ะ
โซนของเล่นหมดเลยเหรอ
มาเดินทางของเดินไอ้ต้องไปก่อน
ค่ะ
คน
โอเคค่ะ นอกเหนือจากที่มันเป็นข้าวของเครื่องใช้แล้วนะคะ อุปกรณ์ หรือว่าเขาเรียกเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเนาะก็มีให้มาเลือกช้อปปิ้งกันนะคะ เป็นตู้โชว์ก็มีค่ะ ตู้โชว์ก็มี อันนี้เป็นตู้โชว์นะคะ
อ่าที่โชว์อยู่18,000
แล้วก็ ค่ะตู้ที่อันนี้โชว์อยู่คุณพ่อบอกว่า18,000เนาะแล้วก็ตัวที่โชว์สีฟ้าๆ <laughs> ไม่มีมูลค่านะคะ <laughs> ค่ะ
ประเมินไม่ได้
ประเมิน <laughs> ราคาไม่ได้ค่ะ เสียมาหลายตังค์เลยกว่าจะโตนะคะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์เนาะมีเตียงด้วยนะพ่อ มีเตียงด้วยค่ะท่านผู้ชม มีเตียง
ยัง13,000
เตียง13,000นะคะ เป็นเตียงเด็กน้อยเนาะ มีเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ ชุดนี้6,000ชุดนี้เหมาะกับไปตั้งอยู่แถวๆแบบสนามหญ้านะคะ โต๊ะนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบชุดโต๊ะกินข้าวต่างๆ นานานะคะ มา แล้วก็ที่ไปอยู่ตรงนู้นเป็นโซนอะไรนะคะ เขาเรียกว่าโซนเสื้อผ้ามือสอง ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น โซนเสื้อผ้ามือสองค่ะ แล้วพ่อฉายให้ดูโซนฉายให้ดูคนอ๋อแผลลูก ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เม้นมาให้กำลังใจน้องคิงด้วยนะคะ เมื่อวานเล่นค่ะ แล้วก็ล้มนะคะ มีปัญหากับแผล ชิ้นนี้อยู่ไอ้แผลนี้อยู่นะคะ โซนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นโซนที่แบบสาวๆนะคะ คุณแม่บ้านต้องชอบมากๆแน่ๆเพราะว่าเป็นโซนแบบ เป็นโซนที่คุณแม่ต้องระวังลูกนะคะ <laughs> เพราะว่าลูกจะเอามือไปละหรือเปล่าเป็นโซนเกี่ยวกับอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในครัวนะคะ อุปกรณ์ทำอาหารทานอาหารอะไรต่างๆนะคะ ก็น่าสนใจเนาะมีช้อนตวงมีชั่งตวงวัดสำหรับ cooking เนาะค่ะ ต่างๆนานา โอเค แล้วก็จะมีแบบพวกกระติกน้ำด้วยนี่กระติกน้ำคิงกำลังหากระติกน้ำอยู่ไม่ใช่หรอ
พัดลมใหญ่มาก
อุ้ยระวังชนเสาลูก
พัดลมไหน เห็นตั้งนานแหละ
ก็ให้ดูไงใหญ่
อ๋อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เครื่องสินค้าเนาะ ก็จะเป็น
โอเซโตปะ
แก้วเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นขวดเกลือ
เจ โอโปซิ
ขวดเกลือก็มีนะคะ เฮ้ยคิงพัดลมใหญ่นี่เย็นมากเลยนะ เย็นมากเลยนะลูก
ซื้อไปทำอะไรนะทาโกยากิได้เลย
ทาโกยากินี่250 บาทค่ะ เครื่องทำทาโกยากินะคะ มีเครื่องทำแซนด์วิชแฮมชีสไหม น้องคิงชอบกิน ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็น่าจะเป็นโซนแบบของสะสมนะคะโซนญี่ปุ่นแล้วก็เป็นโซนของเล่นนะคะ โซนของสะสม แล้วก็ของเล่นนะคะซึ่งเข้าใจได้ว่าน้องคิงต้องสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนใจอะไรไหมนะคะ
นี่ไงของเล่น อันนี้ไม่ชอบเท่าไหร่ นานุมะ
อะไรนะ
นานุมะ
รู้จักดารุมะไหมพ่อ
นารุมะไหนนารุมะดูดิ
แม่
ปกติมันต้องเป็น
ชมดูดิ
สีแดงไม่ใช่เหรอสีแดง
นู่นไงดารุมะตัวใหญ่หน่อยนี่แม่ให้ดู
เออเห็นแล้วเห็นดิ
เห็นแล้วไหม
เห็นแล้ว มีสีเหลืองตัวเมื่อกี้ด้วยนี่
หนูอยากได้เหรอ
ให้ท่านผู้ชมดู
ให้ท่านผู้ชมดูดารุมะ
แบบชัดเจน
ชมดูไป
ถ้าน้องคิงไม่เอาน้องคิงต้องวางไว้ ไปเก็บครับ แต่ถ้าจะเอาก็ได้
ไป
เลือกก่อนเลือกให้ถูกใจก่อนถ้าชอบนะ
โอ้โหบิดอะไรก็ไม่รู้
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เอาลูก นี่โดมิโนเหมือนคิงเลยนะ
จ้า
120คิงอันนี้อะไรลูกไม้เบสบอลเหรอ
ไม่เดี๋ยวทุบ
ใช่ไหม
เดี๋ยวโดนทุบหัว
ค่ะอันนี้ก็เป็นโซนของเล่นของสะสมนะคะมีตุ๊กตา figure ด้วยนะคะขวามือพ่อ
ไหน figure
เดี๋ยววนไปนะคะพ่อบอกว่าเดี๋ยววนไปคิงถังขยะเล็กน่ารักมากเลยลูก บูบู
พัดลมเล็กก็มี
ค่ะ ก็สำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งนะคะแล้วก็มีเวลามาเลือกดูก็สามารถมาตรงนี้ได้เนาะคุณพ่อ
ดีรถตำรวจ
อันนี้รถตำรวจนะคะสนใจไหมล่ะครับคุณลูก
ไม่ เลือก
นี่ไงตารางหมากฮอสนี่ลูกใช่ไหม ใช่ไหมพ่อ50 บาท
อะไรหนูรู้ตั้งนานแล้วมันเล่นยังไง
ใครรู้ตั้งนาน
คือมันวาง แล้วไปถึงจุดตรงกลางให้ได้ไง
อ๋อเหรอ อันนี้สนามบอลนะลูก เล่นยังไง
เกลี่ย ไม่ฉันจะเตะฉันจะเข้า
นะแม่ก็ป้องกันแม่ก็ป้องกัน
ห้ามเข้าโกห้ามเข้าโก
มันจะต้องมีตัวคนนะอันเนี้ยใช่ไหมลูก
ใช่แต่ว่าเราไปก่อน รถเท่ๆด้วย
โบอ่ะ
เลมโบ แม่ เดี๋ยวมันตัด
ครับ
เดี๋ยวมันตัดตรงอยู่ใกล้ๆ
อ๋อเดี๋ยวมันตัดมันอ๋อแม่ก็อยู่ใกล้ๆนะครับตรงนี้นะคะเป็นโซนที่น่าสนใจมากก็จะเป็นเรียกว่าเป็นตุ๊กตาแล้วก็ figure ต่างๆเนาะที่แบบ
อย่ามองตา
เพลงนั้นอะไรนะ
ที่ชาว
กันดั้มปะ
เว
กันดั้ม ที่ชาวนักสะสมเขาชอบนะคะ
เวจอเลส
อันนี้พามาดู
กากา เค
ฝั่งขวาก็มีของเล่นนะคะ
วัลละฟัลละเค
อันนี้น่าสนใจนะคะเป็นตู้เลยเนาะ
มัวคุบละเค
ก็อาจจะมี
ภาษากากา
ราคาสูงต่ำแตกต่างกันออกไปนะคะ
กาชู
นี่มาริโอตัวนี้450นะคะ150มีหลากหลายราคาค่ะ
ตบาท โอบาท
เอาไหมอะลูกรถเนี่ย
โอ้ยโชว์ทำชมใช่
คิงอันนี้ซูโม่ ซูโม่ซูโม่ ใช่ไหม
ใช่หนูเคยดูเหมือนกันตอนเด็ก
วันนี้
โบกเลส
บรรยากาศไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะคะน้องคิงเคยมาครั้งหนึ่งนะคะมาตอนที่ร้านโตเกียวพลาซ่าเนาะเปิดแรกๆก็คืออารมณ์แบบว่าคนตึมนะคะเข้าคิวต่อแถวยาวเลยและหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้มาอีกนานเลยค่ะเพราะว่าสู้ความร้อนแล้วก็สู้คนไม่ได้นะ
อะไร กา
แต่ว่าตอนนี้ก็เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะคนก็อาจจะรู้ช่วงเวลาแล้วก็เลือกเดินเนาะ
แกมบา
อันนี้เป็นของเล่นนะคะเป็นรถไฟฟ้า อารมณ์แบบว่าชินคังเซ็นนี่หัวรถไฟฟ้าชินคังเซ็นใช่ป่ะลูก คิงรู้จักชินคังเซ็นป่ะลองเลือกสิครับเผื่อถูกใจ นะคะจุดนี้น้องคิงต้องดูแน่นอนค่ะเพราะว่า ชอบโมเดลรถนะคะชอบเอาไปเล่น แต่ว่าเล่นก็คือไม่นานนะคะเล่นแบบแป๊บๆก็เลิกลา คิงบิ๊กฟุต350
อะไร เห็น เค
ระวังตะกร้าตกนะครับลูก คิงไม่สนใจอันนี้เหรอ What อันนี้มันหักแล้วเนี่ยตัว
ปืนยิง
จริงไหม
กลายเป็นปืนยิงได้
อ๋อ
มันเอา
ไม่เอาหรอกลูกเลือกดีๆ
ปล่อยน้องคิงได้ครับ
ฮะ
รีโมท
ปล่อยน้องคิงได้ครับ
รีโมทกันเลย
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยให้น้องคิงเลือกของที่ถูกใจสักชิ้นสองชิ้นติดไม้ติดมือกลับไปก่อนนะคะท่านผู้ชม
โจ
ค่ะและน้องคิงนะคะก็ได้ของเล่น1ชิ้นนะคะก็เป็นรถเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่ก็คงจะพาน้องคิงไปเดินตลาดนะคะสวนเกียวทองใกล้ๆแล้วก็
กลับบ้านไปเล่นกับต้นกล้า
กลับบ้านไปเล่นกับน้องต้นกล้านะคะเพื่อนข้างบ้านของน้องคิงนะคะเดี๋ยวว่างๆจะทำคลิปนะคะบรรยากาศการเล่นระหว่างน้องคิงกับ
นี่ให้ดู
น้องต้นกล้านะคะเพื่อนข้างบ้านมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะวันนี้
นี่รถ A อะไรเนี่ย
เราสองคนแม่ลูกทำไมครับลูก
รถ AN
วันนี้เราสองคนแม่ลูกทำไม
ฮะ ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ว คอมเมนต์มาคุยกับคิงได้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะวันนี้นะคะช่องของเรานะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เข้ามารับชมคลิปน้องคิงกันเยอะๆนะคะอย่าลืมอย่างที่น้องคิงบอกเลยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะคอมเมนต์มาเป็นเพื่อนคุยกันเยอะๆนะคะน้องคิงจะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบายลูก
ยบ๊ายบาย
วันบ๊ายบายครับ